ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เมื่อคุยกันกับพี่น้องที่เป็น คน ดำนาคนทำไร่ตอนนี้เขาก็บอกว่าก็ได้ ทำงานจนสำเร็จไปแล้ว จะเป็นดำนา จะเป็นการเพาะปลูกต้นไม้ตอนนี้ก็รอที่จะรับผล และผลนั้นก็เป็นผลที่พระเป็นเจ้าเองก็จะต้อง ช่วยเหลือในการที่จะให้ความเจริญเติบโตแก่ต้นไม้ เพราะพระองค์ก็รักพวกเรา ที่ทำมาหากิน ด้วยความทุกข์ยากลำบากเป็นพระองค์เองที่จะทำให้ต้นไม้เหล่านั้นมันเกิดผล เป็นเมล็ดข้าวเป็นต้นไม้ที่มีผลที่ทำให้พวกเรามีความสุขในการดำรงชีวิต ตลอดไปนะครับ ส่วนในพระวรสารนั้น ก็มีความหมาย ว่าพระเยซูเจ้าก็ท้าทายพวกฟาริสี เรื่องของ พวกฟาริสีไม่เชื่อในพระองค์ ต้องการเห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ ประการหนึ่ง พระเยซูเจ้าก็เลยตอบว่าไอ้คนชั่วร้ายและคนไม่ซื่อสัตย์ ต้องการเห็นเครื่องหมายนี้ จะไม่มีเครื่องหมายใดให้เห็น เว้นแต่เครื่องหมายของท่านประกาศกโยนาเท่านั้น โยนาอยู่ในท้องปลา3 วัน 3 คืนฉันใด บุตรแห่งมนุษย์ก็จะอยู่ในท้อง แผ่นดินเป็นเวลา3 วัน 3 คืนฉะนั้น แล้วก็ อันนี้เราก็จะเห็นว่าการที่ฟาริสี เห็นจะถึงเครื่องหมายต่างๆอัศจรรย์ที่เห็นจนนับไม่ถ้วนนี่นะครับ เขามองไม่เห็นว่าเป็นอัศจรรย์อันนี้เป็นสิ่งอัศจรรย์จริงๆ ที่เขาเห็นแล้วก็ยังบอกว่ายังไม่เห็นเครื่องหมาย ถ้ามองย้อนไปในอดีตเราก็จะเห็นบุคคลหนึ่งชื่อกีเดียอนเนี่ยในพระคัมภีร์เนี่ย ก็ เป็นคนที่ เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แล้วก็พระเป็นเจ้าทรงเลือกท่าน ให้มานำชาติอิสราเอล คราวนี้ เขาก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะพระเป็นเจ้าเลือกหรือเปล่าเนี่ยเลือกให้เขามาเพื่อจะได้นำชาติอิสราเอลเนี่ยเขาจึงขอเครื่องหมายจากพระองค์หนึ่งเครื่องหมาย หนึ่งอย่าง สิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขา เอา นุ่นเนี่ยไปไว้ข้างนอก เต็นท์แล้วก็บอกกับพระเจ้าว่า ขอให้พระองค์ วันพรุ่งนี้ ขอให้พระองค์ทำให้นุ่นเนี่ย มันเปียกหมด แล้วก็ ดินที่อยู่รอบๆมันนั้นแห้งสนิท ถ้าเห็นเครื่องหมายนี้แล้วท่านก็จะยอมพระเป็นเจ้า อันนี้ วันรุ่งขึ้นเราก็จะเห็นว่า นุ่นที่เอาไปนั้น เปียก ดินที่อยู่รอบๆนั้นแห้งสนิท แต่เจ้ากิเดออนคนนี้นะครับหัวแข็งเหมือนกัน สงสัยอีก ทั้งๆที่ตัวเองวาง กฎเกณฑ์ เพื่อจะได้ขออัศจรรย์ และเมื่อได้แล้วก็ ยังต้องการเครื่องหมายอันอื่นๆอีก บางทีในชีวิตของเรา เราก็จะทำคล้ายๆกับ กิเดออนนี่แหละ ก็คือต้องการเครื่องหมายจากพระเยซูเจ้าตลอดเวลา แต่เครื่องหมายนั้นมันมีอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่เปิดใจที่จะรับ ไม่เปิดใจที่จะบอกว่าพระเป็นเจ้านั้นใหญ่กว่าเรา และพระองค์เป็นผู้ที่ดูแลเราทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งในเวลาที่เรา เจ็บไข้ได้ป่วยและเวลาที่เรา รู้สึกโลดเล่นโลดเต้นยินดีมีความสุข คิดถึงพระองค์บ้างหรือเปล่าล่ะว่าใครเป็นคนที่ ทำให้เราเป็นอย่างนั้น ทำให้เราเป็นอย่างนี้ และพระองค์ก็รักเราอวยพรเรา แล้วก็ ยัง บอกกับเราทุกคนว่า เราทุกคนนี้เป็นลูกของพระองค์เสมอไป ไม่ต้องการเครื่องหมายอะไรล่ะพี่น้อง สำหรับคนที่ไม่มีความเชื่อเนี่ยจะเรียกแต่เครื่องหมาย แต่คนที่มีความเชื่อแล้วก็จะเห็นเครื่องหมายทุกหนทุกแห่ง ต้นไม้ที่มันออกดอกสวยงาม ที่แตกต่างกันไปต้นไม้ใหญ่ออกดอกเล็กก็มีต้นไม้เล็กๆออกดอกใหญ่ก็มีมันเป็นสิ่งที่น่าทึ่ง แต่เรา ได้เปิดตาดูหรือเปล่าล่ะว่าเนี่ย คืออัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่พระเป็นเจ้าอยากจะบอกกับเรา และอะไรต่างๆในชีวิต ดังนั้นพี่น้องครับ ถ้าเรา สงสัย ใน น้ำพระทัยดีของพระบิดาเจ้า ก็ขอให้เราได้มีเวลาว่างๆอยู่กับพระองค์ บ้างแต่ละวันสัก5 นาที10 นาทีแล้วเราจะเห็นอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับเราเสมอไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng